สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่กันเนาะ คนที่เงียบ คนที่นิ่งหายกันไป คนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ถ้าพูดกับคุณได้ เขาอยากจะสื่อสารอะไร ผ่านหน้าไพ่นี้ให้พวกคุณได้รู้นะคะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้เนาะ คนที่เงียบหายกันไป คนที่พวกคุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ย เขาอยากสื่อสารอะไร ถ้าพูดได้เขาอยากพูดอะไร กับพวกคุณเนาะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนเนาะว่า คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานของพวกคุณตอนนี้เป็นยังไงเนาะ โอ้ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจนะคะ ดูพวกคุณมีอะไรที่ดูขัดแย้ง ไม่สบายใจ คนรอบข้างหรืออะไรก็ดูเป็นปัญหา ตอนนี้รู้สึกวุ่นวายใจค่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยเนาะ แล้วมันเป็นอะไรที่ตอนนี้พวกคุณรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ ไม่อยากทำอะไร ทำไปมันก็ดูเป็นปัญหาไปหมดอะตอนนี้รู้สึกว่าช่างมัน ปล่อยมันอะไรจะเกิดก็ช่างมัน ทั้งๆที่คุณตัวคุณเองก็พยายามที่จะให้อภัย พยายามที่จะรู้สึกว่าไม่อยากจะทะเลาะอะไรกับใครแล้วตอนนี้ เหมือนไม่อยากจะมีอะไรกับใครทั้งนั้นไม่อยากจะสู้รบปรบมือกับใครแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเองเหมือนพร้อมที่จะให้โอกาส หรืออยากได้รับโอกาสเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากจะไปสู้รบปรบมือ ไม่อยากจะไปหาเรื่องหาราว ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ละ รู้สึกว่าอยากจะไปอยู่ในจุดที่มันสบายใจดีกว่า มีอะไรก็ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกัน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน ยังคุณรู้สึกว่ายังอยากจะเป็นเพื่อน ยังอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน ตัวคุณเองต่อให้ตอนนี้นะ มีปัญหากับคนรัก คุณก็ยังรู้สึกว่ายังอยากจะให้โอกาส ยังอยากจะหาข้อตกลง พูดคุยกันอยู่ ยังอยากจะไปต่อกันอยู่ ในฐานะเป็นเพื่อน ในฐานะเป็นกัลยาณมิตร ที่เคยช่วยเหลือกัน ก่อนหน้านั้น เคยดียังไงก็ยังอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่ ตัวคุณเองไม่อยากจะไปขัดแย้งอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะเพราะคุณเองอะอยากจะอยู่ในจุดที่มันโอเคอะมันดีต่อใจ อะไรที่มันสบายใจ อะไรที่มันดี คุณรู้สึกว่าตัวคุณโฟกัสในสิ่งที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันดีกว่า ไม่อยากจะมานั่งทะเลาะอะไรกับใครนะคะสำหรับพลังงานหน้าไพ่เนาะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้า ตรงกับคุณไปต่อกันค่ะ ดูคุณก็ดูใจดีเนาะไม่อยากจะไปอะไรกับใคร รู้สึกว่าอยากจะอยู่ในจุดที่มันสบายใจ กินอิ่มนอนหลับเป็นฟีลอารมณ์ที่ต้องการความสุขความสบายใจมีอะไรก็คุย และก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันจะดีกว่านะคะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ คนที่คุณบล็อกไปแล้ว หรือคนที่คุณหันหลัง หรือคนที่เงียบกันไปแล้ว คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ ถ้าสื่อกับคุณได้ เขาอยากพูดว่าอะไร เนาะ ตอนนี้ใครคนนี้รู้สึกว่า เขาไม่อยากให้คุณเอาชนะเขา ถ้าตอนนี้นิ่งเงียบกันไปนะ ถ้าตอนนี้ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างหันหลัง คนคนนี้อยากบอกคุณว่า ไม่อยากให้เอาชนะ ไม่อยากให้คุณเอาชนะ เอาอารมณ์ เอาอะไรมานั่งเอาชนะกัน เป็นฟีลอารมณ์ที่แบบว่าไม่อยากจะเอาชนะกันแล้วดูคุณน่ะ พยายามที่จะเอาชนะเขามากๆตอนเนี้ย ดูสิคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณดุ อย่าดุได้ไหม อย่าดุ กับเขาอย่าพยายามเอาชนะเขาได้ไหม อย่าตัดสินเขาได้ไหม บางอย่าง ก็เหมือนกับให้โอกาสเขาหรือว่า ใจเย็นกว่านี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาเหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้งได้ไหม มันเป็นอะไรที่ตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าคุณไม่ฟังเหตุผลอะไรเขาเลย พลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณดูเอาแต่ใจ คุณดูเอาแต่เหตุผลของตัวเอง ค่อนข้างที่จะตัดสินเขาไปแล้วอะ โดยไม่ฟังเขาอะ เขาคิดแบบนั้นเนาะ <laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> เขามองว่าคุณน่ะเอาแต่ใจไหม ขี้น้อยใจไหม ตอนนี้พวกคุณอาจจะมีระยะห่างกันไปแล้วเนาะ แต่ยังไงก็ตาม เขาก็อยากบอกคุณว่าถึงเราจะห่างกันตอนนี้นะ เขาก็ยังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็ยังรู้สึกไม่ได้ปล่อยวางคุณนะคะ เขายังไม่ได้ปล่อยวางคุณ เขายังรอคอย เขายังมอง อนาคตกับคุณอยู่ แต่เขาไม่อยากให้คุณจะตัดสินเขาแบบนั้น ให้โอกาสให้เวลาเขาได้ไหม ซึ่งเขามี ความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะเป็นคนที่ดีกับเขามากๆเลยนะ และเขาเองก็ยังปรารถนาดีในตัวคุณ อยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ยังคิดในเรื่องดีๆของคุณอยู่ และก่อนหน้านั้นคุณเองก็น่าจะดีกับเขา ปรารถนาดีในตัวเขาช่วยเหลือ เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มอบสิ่งดีๆให้กันและกัน เขาก็อยากบอกว่าเขาก็ยังอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ยังมองความรักครั้งนี้ใน มุมที่ดีอยู่ เพราะฉะนั้นการที่คุณแสดงออกวันนี้จริงๆแล้ว เขาคิดว่าลึกๆแล้วคุณดีกับเขา มากๆ คุณยังคิดดีกับเขามากๆแต่บางครั้งสิ่งที่คุณแสดงออกคุณแค่ต้องการจะเอาชนะเขา เท่านั้น เขารู้สึกว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะคุยก็ไม่เป็นไร เขารอเวลาจังหวะเวลานั้นได้ แต่ตอนนี้คุณน่าที่จะ โฟกัสกับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ ตัวคุณหรือตัวของเขาก็น่าที่จะอยากให้ชีวิตเขาตอนนี้มีความมั่นคง มีสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตเขาตอนนี้ เหมือนเขารอคอยได้ค่ะเขารู้ว่าจริงๆแล้วคุณและเขามันจริงๆแล้วใต้ จิตสำนึกใต้ความรู้สึกนั้นยังมอบสิ่งดีๆยังรู้สึกดีต่อกันอยู่ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้ก็ตาม นะคะ จริงๆแล้วเขาก็เหมือนกับดูคุณออกอยู่นะใครคนนี้นะ เขาก็พยายามที่จะไม่คิดอะไร กับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ไม่อยากจะคิดอะไรจริงๆแล้วเขาก็ ดูคุณออกแหละ ในสิ่งที่คุณทำเขาไม่ได้คิดอะไรมากเนาะเขายังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงก็ตามลึกๆแล้วเขารู้ค่ะว่าคุณน่ะ ดีกับเขา แค่มันเป็นความขัดแย้งแค่พยายามที่จะเอาชนะกัน เขาก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากนะคะ เหมือนเขารู้อะเขามองออกอะ คุณน่ะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาด ตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความมุ่งมั่น ในตัวเองค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง บางพลังงานนี่คุณเป็นคนที่ฐานะหรือว่า หน้าที่การงานค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเขานะคะบางพลังงานนะ คุณค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นกับเขามากๆคุณเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เก่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เหมือนกับดูแล support ห่วงใยใส่ใจเขามาโดยตลอด เขายังปรารถนา ให้คุณเจอสิ่งดีๆปรารถนา ที่เราจะได้กลับมาพูดคุยกันดีๆไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน เหมือนตอนนี้ เขาอยากให้คุณใจเย็น เขารู้ค่ะว่าก่อนหน้านั้นคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจดีกับเขามากๆเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปากเสียง จะมีข้อขัดแย้งอะไรกันเขาอยากบอกว่า เขาอยากให้คุณใจเย็น เขายังรอคอยการกลับมาที่จะเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะนิ่ง เพราะรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้ดู ไม่พร้อมที่จะเข้ามาพูดคุยกันแน่ๆด้วยอารมณ์ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า ยังมองหน้ากันไม่ติดหรือยังครุกรุ่นยังขัดแย้งอยู่ เขาก็รู้สึกว่าการจบครั้งนี้มันเป็นการจบที่ยังคิดถึง สิ่งดีๆกันอยู่ ยังไม่ถึงแม้ว่าจะจบกันไปนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่ามันเป็นการจบที่ไม่ได้ปล่อยวาง ความรู้สึกนี้มันยังมีอยู่ การจบครั้งนี้มันเป็นการจบแค่ ไม่อยากจะมาขัดแย้งกันน่ะ แต่มันก็ไม่ได้ปล่อยวางกันน่ะ ขี้เกียจจะต้องมานั่งทะเลาะกัน แต่จริงๆแล้วก็ยัง รอการที่จะมาเคลียร์มาพูดคุย เพราะตอนนี้รู้สึกว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ หรือเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะ เขามองว่าตอนนี้ มันเป็นพลังงานที่ ถึงแม้จะจบกันไปเขาก็มองว่าคุณยังแอบสืบแอบส่องเขาอยู่เนาะ แล้วเขาก็มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจมากๆค่ะ ตอนนี้เนาะ ยังไงก็ตาม สิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ เขาอยากจะมาคุยกับคุณ นะคะ ยังอยากพูดคุยกับคุณอยู่ ไม่อยากให้คุณเอาแต่ใจ เขายังอยากจะบอกว่าเขายังรอโอกาส ที่จะกลับมาคืนดี กลับมาหาข้อตกลง ประนีประนอม พูดกันดีๆ ให้โอกาสกัน เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้จบไปจริงๆนะคะ สิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ เนี่ยเขายังมั่นคงกับคุณค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะนิ่ง เขาจะไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงออก ยังไงก็ตาม พลังงานคุณและเขาก่อนหน้านั้น ไม่ว่าคุณหรือเขา อาจจะเคย support ในเรื่องการเงินกันนะคะ ก่อนหน้านั้น เขา ยังมองถึง ยังนึกถึงอยู่ เขายังมั่นคงค่ะ เพียงแต่เขาไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงออกแค่นั้น เขายังมั่นคงกับคุณอยู่ เพราะว่าคุณและเขาน่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ เขาไม่เคยปล่อยวางจากคุณเลยจริงๆค่ะ ตอนนี้พวกคุณอาจจะมีกำแพงต่อกัน ซึ่งกันและกันก็ตาม แต่บอกได้เลยว่าถึงจังหวะเวลาหนึ่งเขาจะเข้ามาพูดคุยค่ะ เขาจะ take action ถึงแม้ว่าจะมีกำแพงใส่กันก็ตาม เขาจะมามอบความยุติธรรม ก่อนหน้านั้นถ้าเขาไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณในสิ่งที่คุณเรียกร้อง เขาจะมาทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับคุณ หรือก่อนหน้านั้น เขาอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม เขาก็อยากจะ ให้คุณเปิดใจ มองเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในที่สุดแล้วพลังงานไพ่นะคะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังปรารถนาในตัวคุณอยู่ เขาอยากให้ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นความรักที่ถูกต้อง เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณอยู่ เขาจะกลับ มา บางพลังงานจะเอาของขวัญเอาสิ่งมีค่ามาให้คุณนะคะ คุณอยากได้อะไรก่อนหน้านั้นที่เคยพูดกันไว้ เขาจะมามอบให้คุณเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นได้เลยว่าตอนนี้เขายังมีความหวังกับคุณ เขาอยากบอกว่าตอนนี้คุณดูโดดเด่นเนาะ คุณน่ารักจัง คุณแต่งตัว คุณน่ารักอะ คุณดูดีขึ้น และเขาก็ยังคาดหวังว่า คุณจะให้โอกาสเขา เขาไปขอพรด้วยนะ เขาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ให้ความรักครั้งนี้มันสำเร็จ บอกได้เลยค่ะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณมากๆ เขาไปขอพร เขาอยากได้ ความรักครั้งนี้ โอกาสครั้งนี้กับคุณ เขาอยากให้คุณเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้ อยากให้โอกาส ซึ่งกันและกัน อยากให้คุณมองเห็นสิ่งดีๆในตัวเขา เห็นความจริงใจในตัวเขาบ้าง เขาอยากบอกว่าเขารักคุณมาก และเขาก็เห็นคุณค่าในตัวคุณมาก เช่นกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณ คนที่เงียบหายกันไป นะคะ และสิ่งที่เขาอยากพูดอย่างหนึ่ง เขาไม่อยากเห็นคุณเปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้คนอื่น เขารักคุณมาก เขาไม่อยากให้คุณคิดเยอะฟุ้งซ่าน และตัวเขาเอง ต่อให้จะมีคนเข้ามาในชีวิตเขา เขามั่นคงกับคุณ เขารักคุณมาก เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณยังเป็นคนที่สำคัญที่สุดต่อใจของเขา ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมองว่าเขาไปมีตัวเลือกทางเลือกอื่นยังไงก็ตาม คุณก็ยังเป็นที่หนึ่งต่อใจของเขา และเขาอยากจะบอกคุณว่าเขา กลัวคุณเปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้คนอื่น เขาอยากให้คุณมองเห็นคุณค่าความรู้สึกของเขามากๆ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหานะคะ เขาไม่เคย มองในสิ่งที่แย่ๆของคุณแต่ข้างเดียว เขายังมองนึกถึง ภาพดีๆของคุณ สิ่งดีๆของคุณที่คุณเคยดูแล support ห่วงใยใส่ใจเขา โอกาสดีๆที่มอบให้แก่กันที่ผ่านมามาโดยตลอด เขาไม่อยากให้คุณคิดเยอะ และตัวเขาเองก็ไม่อยากจะคิดเยอะกับเรื่องนี้ อยากให้รู้ว่าคุณ เป็นที่หนึ่งต่อใจของเขามากๆค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสาร คนที่เงียบๆกันไป สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณ ต่อให้จะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะแยะมากมาย คุณก็เป็นที่หนึ่งในใจของเขาเสมอนะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ